สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ แลงนี้บ่าวพลได้หมกหม้อปลาซิวครับพี่น้อง บ่าวพลไปซื้อปลาซิวมา โลหนึ่งครับห้าสิบบาท ปลาซิวเพิ่นไปใส่มองมาพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นไปใส่มองมาเพิ่นขายให้โลละห้าสิบบ่าวพลก็มาหมกหม้อ ใส่ไข่ไก่นำสองหน่วยพี่น้องตอกไข่ไก่ใส่ สองหน่วยมันจะได้ เข้มข้นปลาซิวมันขนาดพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ มันมันเลยครับ บ่าวพลไอ้บ่คนครับเดี๋ยวมันสิเละ เดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งจักหน่อยพี่น้องก็ปลาไอ้ไอ้นี่ปลาซิวมันสุกแล้วล่ะ บ่าวพลก็ปรุงแล้ว ตำเครื่องก็มีตะไคร้หอมแดงกระเทียม พริกพี่น้อง ตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแล้วก็ตำรวมกัน ปรุงก็บ่มีหยังก็มีผงชูรสมีน้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาร้า ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ไอ้ผักอีตู่ แล้วก็มีลูกโดดพร้อมพี่น้องนี่บ่าวพลใส่ลูกโดดไปพร้อม นัวพอดีพี่น้องบ่าวพลซิมแล้ว แต่ว่ารอให้น้ำมันแห้งจักหน่อยพี่น้องบ่าวพลตอกไข่ใส่น้ำเห็นบ่นี่พี่น้อง มันจะได้เข้มข้นเวลามันแห้งแล้วมันสิ มันสิเกาะกันเป็นก้อนเป็นแผ่นพี่น้องเวลากินมันก็ สิแซ่บมันบ่เละ นี่ครับ โอ้หากินยากครับพี่น้องปลาซิวซุมื้อนี้อันนี้ถ้าพ่อเพิ่นไปใส่มองมาพ่อข้างบ้านเพิ่นไปใส่มองมา มองปลาซิวเพิ่นก็ได้มา สามสี่ โล บ่าวพลได้ถามซื้อเพิ่นเพิ่นก็ขายให้ห้าสิบบาทโลหนึ่ง เครื่องหม้อพี่น้องนี่ กินง่ายๆแซ่บๆนี่โอ้พี่น้องนี่นัวๆเลย หอมขนาด มากินนำกันครับพี่น้อง บ่าวพลก็ลงคลิปโดนๆลงคลิปเทื่อนึง เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆ กินอยู่แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะหมกปลาซิว กินกับข้าวเหนียวพริกลูกโดดพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลย กับข้าวบ้านๆเฮา มันขนาดพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ปลาซิวมันบ่ขมครับขมนิดเดียว ปลาซิวมันครับหน้านี้ หน้าแล้งนี่มันมัน ถ้าหน้าฝนก็สิขมแหน่จักหน่อยแต่ว่าหน้าแล้งนี่มัน หอมครับผม ปลาซิวตัวใหญ่ๆ กินกันนะครับเด้อพี่น้องแซ่บๆครับผมกับข้าวบ้านๆหมกปลาซิวครับผม